นี่ฮะหมาตัวนี้มันชอบมาวิ่ง มันชอบเข้ามา อ่า วิ่งมาหาเราแล้วก็มาเล่นกับเราเนี่ยฮะไอ้ลักกี้เนี่ยลักกี้มาดิ ลักกี้ ลักกี้ นี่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 ถ่ายแล้วเนี่ยถ่ายเวลาถ่ายรูปแล้วไม่มา เนี่ยเนี่ยมาแล้วเนี่ย เนี่ยมามาแล้วเนี่ย มาแล้วเนี่ย อ่ะลักกี้ขาขาเนี่ยขาขาดูดูมันทำ อ่ะขาขาเออมันเก่งนะ ลักกี้มันเก่งนะเนี่ยฮะ เจ้าลักกี้ เนี่ยเนี่ยในไอ้ดำดูไอ้ดำ ไอ้ดำมันไม่ยอมเข้ามา นี่ครับบรรยากาศบ้านสวนครับเพื่อนๆครับวันนี้ช่อง adiyaontour พาเพื่อนๆมาเดินเล่นที่บ้านสวนที่แถบห้วยเม็กกาฬสินธุ์ ก็จะมีหมาฝูงหนึ่ง แล้วก็บรรยากาศก็จะบรรยากาศบ้านๆแบบนี้ครับ ก็จะมีเกษตรกรที่ก็ทำอาชีพ ฟาร์มเห็ดครับเพื่อนๆครับเนี่ยครับ มองไปก็จะเจอฟาร์มเห็ด ที่นี่เขาทำ เกษตรกรก็ทำปลูกเห็ดขายครับเพื่อนๆครับส่งเห็ดขายตัดส่งตลาดขายแล้วก็ เป็นพื้นที่ที่ทำการเกษตรทำฟาร์มเห็ดเยอะมากที่จังหวัดกาฬสินธุ์แถบอำเภอห้วยเม็กแล้วก็อำเภอยางตลาด แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะทำฟาร์มเห็ดแล้วก็มีเกษตรกร บางพื้นที่ก็ เลี้ยงกุ้งด้วยครับ เกษตรกรที่อยู่ใกล้เขื่อนลำปาวก็จะ เลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาเป็นส่วนใหญ่แต่ว่าถ้าเป็นเกษตรกรที่อยู่ห่างพื้นที่ชลประทานก็จะ ทำการ เพาะปลูกเห็ดขายนะครับแล้วก็ทำพืชสวนอย่างอื่น เนี่ยฮะ บรรยากาศตอนเช้าๆบ้านๆแบบนี้ครับที่กาฬสินธุ์ก็อากาศดีครับเพื่อนๆวันนี้เช้านี้อยู่ที่สิบเก้าองศาเซลเซียสครับอากาศเย็นสบาย ครับเนี่ยเจอ ชาวบ้าน เนี่ยฮะ เอาลงไปใส่พี่ไอ เอาลงไปเคลื่อนป่ะ ไปลาม เออ เนี่ยฮะเขา เช้าเช้าแบบนี้ก็ดีครับเพื่อนๆครับตื่นแต่เช้ามาเมื่อคืนก็นอนหลับสบายครับที่กาฬสินธุ์เพราะว่าอากาศมันเย็นสบาย ก็กลางคืนก็จะอยู่ประมาณสัก สิบแปดถึงสิบเก้า องศาเซลเซียสครับถ้าเป็นช่วงกลางวันก็จะอยู่ประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาครับช่วงนี้มัน เป็นเข้าสู่หน้าหนาวแล้วก็ เรามา เที่ยวกาฬสินธุ์ก็วันนี้ก็ตรงกับวันที่สี่ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสามครับเพื่อนๆครับ เออวันนี้น่าจะเป็นวันไม่แน่ใจขอเช็ควันนิดนึง อ๋อโทษทีฮะวันนี้วันที่สาม วันที่สามธันวาครับเพื่อนๆครับวันนี้ครับ กุ้ยหยุย กุ้ยหยุย ไอ้เจ้าหยุย เจ้าหยุยเนี่ยฮะหมา หมาตัวนี้ ไอ้นี่ไอ้เจ้าลักกี้ตัวนี้มันชอบวิ่งชอบกระโจนเข้ามาหานี่หยุยหยุยนี่ดูดิ นี่ลักกี้มันชอบมันชอบตะกุยอย่างเงี้ย เนี่ยลักกี้ลักกี้มันชอบตะกุยอย่างเงี้ยอย่ากัดอ่ามันจะมันจะกัดเบาๆนิดนึง ไอ้เจ้าลักกี้เนี่ย นี่ลักกี้เนี่ย เจ้าลักกี้เนี่ยนี่อีกละมันชอบตะกุยขึ้นมาหาเรา ไปแล้วนะไปแล้วนะ อ่าเราจะไปหาไอ้เจ้าตัวโน้นอีกตัวหนึ่ง ที่นั่งอยู่ตรงโน้นนะครับ ตรงนี้ครับเพื่อนๆก็จะเป็นฟาร์มเห็ดของพี่ๆเขา ที่เขา คอกนี้เขาจะตัดส่งเรียบร้อยแล้วได้ หมดหน้าตัดละเขากำลังอบเห็ดอยู่ อีกจักมือได้ตัดอีกเนี่ย บ่ท่านในหูเห็นปะ อ๋อตอนนี้เขาอบเห็ดอยู่เพราะว่าเขาเขาตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วหน้าไอ้คอกเนี้ยสาม สามคอกเนี้ย อีกประมาณสัก สามสี่ วันเขาก็จะ อ่าเปิดขึ้นมาตัด ตัดได้เรื่อยๆครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ แดน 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 นี่เจ้าแดนมาแล้ว เจ้าแดนมาแล้ว เออเจ้าแดนมาแล้ว เนี่ยเนี่ยหมาตัวนี้เมื่อก่อนเคยเลี้ยงมันตั้งแต่เล็กๆตอนนี้มันโตแล้วเนี่ย เนี่ย เนี่ยมันจะกัดด้วยมันจะกัดดูดูมันจะกัด ดูดูมันจะกัดเรา ดัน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  ดัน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  ดัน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 อ่ะไปแล้วไปแล้ว เอาละครับเพื่อนๆครับคงจะเป็นช่วงสุดท้ายของคลิปช่อง adiyaontour นะครับวันนี้เราพาเพื่อนมาทัวร์ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับมาในวันที่สามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับเรามา ชมฟาร์มเห็ดเล็กๆของชาวบ้านที่อยู่ พื้นที่อำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะ ทำอาชีพเกษตรนะครับ ก็ทำ ปลูกเห็ดขาย เอ้ยหมาตัวนี้มันจะมากัด <laughs> ไอ้เจ้าลักกี้ตัวนี้มันชอบเล่นกับเพื่อนเนี่ยฮะ มันเมื่อกี้มันกัดมือผม กัดเบาๆเนี่ยไอ้ลักกี้ตรงเนี้ย อ่ะ bye bye เลย bye bye มือขอมือมือมือ มือ มือ เนี่ยไอ้ลักกี้ตรงเนี้ยมันชอบเล่น ชแวบเอาละครับคงจะเป็นช่วงสุดท้ายของช่อง adiyaontour ครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมทุกๆท่านนะครับเพื่อนๆครับก็ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆคลิปนี้เรา ต้องก่อนจากก็อย่าลืมกดติดตามช่อง adiyaontour ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย